พันธุ์ใหม่พี่น้อง หมูพันธุ์ใหม่ พันธุ์ใหม่ เป็นตาแพงพี่น้อง หนูน้อย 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 น้อยพี่น้อง ตาแพง หมูป่าน้อย จะกินแหละอยู่ อืม อืม ป่าน้อยพี่น้อง หมูป่าน้อย หิวแล้ว หิวแล้ว เริ่มหิวแล้ว เต้นหน่อย อืม หมูพันธุ์น้อยพี่น้อง ได้ตัวเดียวมา งามงาม มันหิว หิวห้ำ หิวแล้ว หิวแล้ว นอนลง นอนลง หมูน้อย ผู้น้อยพี่น้อง เท่าขา นี่งาม อืม นอนลง จักนอนล่ะ นอน ลูกก็นอน อืม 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 จักนอนแล้วมัน นอน อืม นอนแล้วบัด นอน จับแล้วนอนพี่น้องเอ้ยฮะ หลับแล้ว ฮะ มิดสมอยบัด ลูบบ่ได้พี่น้อง ลูบหลับโลด อืม นอนคักบัด ลุก ลุก เออ สั่งได้เด้อหมูพี่น้อง สั่งให้ลุกก็ลุก